ครับผม XzaeBer ที วี วันนี้ผมอยู่ในเกม Point Blank แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นอ้วนซ่าตาลีบันนะครับ โอเค เริ่มเกมกันเลย จักรู โอเคอ้วนซ่าตาลีบันมาแล้วครับ ไม่มีสับไว้ไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่ Full Metal Jacket ก็คือหัวกระสุนเพิ่ม damage เพราะมันคืออ้วนซ่าตาลีบันไงครับ มันจะไม่มีอะไรเลย ไอ้ไงผมโดนยิงแล้วครับ เป็นไงครับอ้วนซ่าตาลีบัน อ้วนซ่าตาลีบันยิงได้แล้วเย้ อ้วนซ่าตาลีบันนะครับ มาแล้วอ้วนซ่าตาลีบันอยู่ไหนมึง กูเห็นนะไอ้สัส เป็นไงล่ะไอ้สัส กูเห็นนะ ไอ้สัสเข้ามาพ่อมึงเหรอ เหี้ย fuck you what the fuck เฮ้ยมีเป็นด้าเหมือนเราเลย เย้มีเพื่อนอยู่แล้วไอ้สัตว์แล้วก็ไม่มีเพื่อนอีกเหี้ย ควย สัตว์ไปฝั่งกูมันนุบนุบจังวะโอ้ยมาแล้วมาแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้มีแพนด้ามึงยิงกูเมื่อกี้มึงตาย ไอ้เหี้ยมีแพนด้ามึงไอ้สัตว์ แต่มึงเจอกูเว้ยมีแพนด้ามึงรอกูก่อน ดีมากเลยเพื่อนยิงมึงเลยเพื่อน เอ้ยกูมาแล้วไอ้มีแพนด้ามึงรอกูก่อนเว้ยอ้วนซ่ามาแล้วอ้วนซ่า อ้วนซ่ายิงเหี้ยอะไรมึงอะ เหี้ยปืนแรงเหรอไอ้สัตว์ โอ้ย อ้วนซ่ามึงเจออ้วนซ่าแน่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงดูถูกอ้วนซ่าเกินไรไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงคอยดูอ้วนซ่านะไอ้สัตว์ กูระแวงแปลกๆแล้วไอ้สัตว์เจาะหัวเลยเจาะหัวแล้วพ่อเลยมึงเจออ้วนซ่ากูแน่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูยิงไม่ได้วะเดี๋ยวมึงเจออ้วนซ่ากูเว้ย รู้เปล่ารู้จัก sniper อีหลีเปล่ามึงเจอ อ้วนอ้วนซ่ากูเว้ยสัตว์ ไอ้สัตว์อ้วนซ่ามึง เป็นไงละมึงอ้วนซ่ายิงหัวแตกไอ้สัตว์เป็นไงเจออ้วนซ่า เหี้ยกูไม่เล่นละปืนเหี้ยนี่เล่นนักโมเมนิกดีกว่าเหี้ย ไอ้สัตว์กูมาแจกไอ้เหี้ยมึงเจออ้วนซ่ากูไอ้สัตว์อย่าร้อยอย่าร้อยไอ้เหี้ย ร้อยร้อยมึงร้อยเกินแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวเจออ้วนซ่ากูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยยิงกูหาพ่อกูระแวงนะไอ้เหี้ย ยิงกูเหรอยิงกูเหรอ โอ้ยโดนไปเม็ดหนึ่งสองเม็ดไอ้สัตว์เหี้ยอะไรมึงอะ อะไรอะกูอะ เอาไอ้สัตว์ที่ดมกาวไอ้เหี้ยเมามึงเมา ไอ้สัตว์ยิงขวาพ่อเหรอเออกูเห็นไอ้อ้วนซ่าเว้ยเมื่อกี้ อ้วนซ่าโบไอ้สัตว์ไม่ใช่อ้วนซ่าไอ้เหี้ย เคยเจอเปล่าไอ้สัตว์อ้วนซ่าเป็นเป็นปืนเป็นปืนปืนเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้เมงยิงขู่แม่งเหี้ยไม่ใช้ไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยอ้วนซ่าเจ็บไอ้สัตว์ เดี๋ยวมึงเจอปืนกูไอ้เหี้ยมึงหัวร้อนเลยเนี่ยไงเดี๋ยวกูมึงเจอปืนกูไอ้สัตว์ อ้วนซ่าตาลีบันไอ้เหี้ยมากูมาแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหพ่อไอ้กูลืมว่ามีระเบิด อ้วนอ้วนซ่าชอบยัดน้อยหนาไอ้เหี้ย เจออ้วนซ่าแน่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเพื่อน ไอ้สัตว์มึงรู้จักเปล่าอ้วนอ้วนซ่าตาลีบันไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรมึงอะ ไอ้สัตว์โอเอเหี้ยกูไม่ไหวเหี้ยเออกูมีโอเอด้วยไอ้สัตว์ มึงเคยเจอเปล่าไอ้สัตว์ อ้วนเตี้ยเอ้ยอ้วนอ้วนซ่าชอบใช้ลูกซองห้อยไอ้เหี้ย กูเริ่มคอยเจอเว้ยอนาคอนด้าไอ้สัตว์มึงอ้วนซ่ามึงหลอยเหรอ ไอ้เหี้ยยิงกูไอ้สัตว์ไอ้อ้วนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย มาแล้วไอ้สัตว์ ร้อยไอ้เหี้ยอ้วน ไอ้เหี้ยพ่อเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์อ้วนซ่าพ่อตายไอ้เหี้ย
Blue team win.
ไอ้สัตว์ตายไอ้เหี้ย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด like และกด subscribe ช่อง XzaeBer XzaeBer ที วี ด้วยนะครับ เอาละบ๊ายบายแคนใครไม่รู้ไอ้สัตว์แคนขี้กากไอ้เหี้ย ไปละ จะปิดเกมทำไมวะไปละบ๊ายบาย